สบายดีเนาะ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักหมดทุกคนเนาะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้องเนาะ การมื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้นำพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่ง เข้าไปอัปเดตในการสร้างบ้านของสาวที่เนาะก็สิได้เข้าไปเบิ่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะการมื้อนี้ก็สิได้เข้าไปเบิ่งว่า ทางสร้างเขาเจ้าหั่น สร้างบ้านนะไปฮอดไสแล้วเนาะฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะก็คือที่แล้วบ่าวอ้วนก็ได้เข้าไปเบิ่งแต่ว่าไปส่งอุปกรณ์เนาะก็ถือว่าส่งอุปกรณ์สำเร็จแล้วก็บ่าวอ้วนก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง ที่ว่าสร้างเขาวันสร้าง สองสามวันแล้วเนาะก็มื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เข้าไปนำพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปเบิ่งในการสร้างบ้านของสาวที่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิสร้างสำเร็จเท่าไสแล้วเนาะก็สิบ่เว้าหลายกันห่างพ่อแม่พี่น้องเนาะ ส่วนว่ารายละเอียดมันจะเป็นแบบใด ทางสร้างเขาเจ้าจะสร้าง ฮอดซะแล้วเนาะเราก็คอยไปติดตามรับชมกันอยู่ในคลิปนี้ได้เลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวอ้วนก็ได้เดินทาง มาฮอด บ้านของสาวที่เป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ เราจะสังเกตเห็นเนาะ เพิ่นก็ได้ปลุกเสาปุกหยังเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ้านของเพิ่น ตอนนี้เขาเจ้าจะได้ก่อคานขึ้นเนาะ นี่เขาเจ้าจะได้ทอกลุมก่อนแต่นี่ก็อยู่เทิงนี่เขาเจ้านี่ได้เอาเหล็กใส่นี่ทอกคานเติมนะพี่น้องเนาะทอกคานทับ สาวที่มันก็กำลังบกเนาะ บกเป็นเจ้าดินเข้าในเฮือน ถมพื้นเฮือนเนาะ สบายดีเนาะ
สบายดี
ฮ่าเด้อ บกดินเอาเข้าในเฮือนนี่ว่ะ
โดย
โอ้
บ่มีเงินจ้าง
ฮึม ต่างว่าปรับพื้นที่เฮือนเลยเนาะบกใส่ให้มันเพียง พี่น้องนี่ นั่นเป็นลูกชายเพิ่นเนาะนั่นเป็นหยัง ชื่อๆนี่ว่าผู้นั้นน่ะ
ใช่ติ
เออ
สุด
โสดเนาะเออโสด <laughs> โสดเพิ่นขุดใส่แม่เนาะ แม่เป็นผู้บกแล้วก็ลูกชายเพิ่นเป็นผู้ขุดเข้าไปเนาะ ออกกำลังกายยามมื้อเช้าไปเนาะ ประมาณนี้แหละ พี่น้องเนาะเรือนของเพิ่น นี่ บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิว อ้อมข้างเรือนเพิ่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งนำกันกันเนาะ นี่ มันจะออกมาเป็นรูปทรงแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะเรือนของเพิ่น กว้างเติบเลยพี่น้อง กว้างยาวเติบเลยเรือนหลังนี้เนาะ ก็คักอยู่พี่น้องเนาะเรือนหลังนี้เนาะ เพราะว่าเขาจะได้เอาเสาเสานี่มันเป็นต้นใหญ่ในเสาตัวนี้นะ มันจะแข็งดีพี่น้อง เพิ่นก็ ขุดดินถมพื้นเรือนเพิ่นนะพี่น้องเนาะ สิเข้าไปหาเพิ่นเอาบ่ว่า มื้อนี้สร้างเขาเจ้าสิมาเฮ็ดหรือบ่เนาะ อันมื้อมื้อนี้สร้างเขาเจ้าจะมาเฮ็ดอะ
เนี่ย
นะสร้างแปลงเรือนนี่นะ
ยังบ่ฮู้
เขาเจ้ายังบ่มาเฮ็ดเท่ามื้อนี้เนาะ
บ่
โอ้ มื้อนี้สร้างเขาเจ้ายังบ่มาเท่านั้นพี่น้องเนาะสร้างนะ หมอสิได้ตัดหลังคาแล้วได้เนาะ
เฮ็ดแต่มื้อวานมื้อนี้
ฮะ
ว้าวเฮ็ดแต่มื้อวานมื้อนี้บ่ได้ไป
เมื่อวานนี่เขาเจ้าก็มาเนาะ
อืม
มื้อนี้บ่เห็นเขาเจ้ามาเนาะ เขาเจ้าไปหยังก็บ่ว่า
บ่
อ๋อ สร้างเมื่อวานนี่มาแต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้าบ่มาเนาะพี่น้องเนาะ บางทีเขาเจ้าจะท่า ให้คานนี่มันแข็งตัวก่อนแล้วเขาเจ้ายัง สิมาตัดหลังคาได้พี่น้องเนาะ เขาเจ้าสิตัดหลังคาแล้วเขาเจ้ายังสิมุงมุงก่อนเขาเจ้า จังสิก่อได้พี่น้อง
ช่วยล่ะ เอ้ยแม่
อืมเมื่อย <laughs> ออกกำลังกาย เมื่อยโอ้เฮ็ดเวียกน่ะ เพิ่นบกดินพี่น้องเนาะ
ว่ามีเงินจ้างแขก จ้างใช้เฮ็ดโอ้ บ่มีเงิน
แม่นแหละคันมีเงินก็จ้างเขามาบกใส่ซอยก็ดีเนาะ <laughs> สิ่งที่ใดที่เราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ดไปนั่นแหละ เบาลีก็มา สองสามมื้อนี่
มื้อวานมามาติ
บ่มาเนาะ อ่าเพิ่นน่าจะคาเวียกเนาะเพิ่นน่าจะทำภารกิจทางอื่นก่อนเนาะ
มื้อวานมามา
มื้อนี้ก็ได้ยินเพิ่นว่าซื้อซื้อเครื่องมาเติมนะเพิ่นว่าซื้อหยังฮู้ แต่ก็บ่เนาะมื้อนี้เบาลีเพิ่นว่าออกไปซื้อเครื่องเติม เครื่องไม้สร้างนั่นล่ะพี่น้อง
ปุ่นก็ยังท่องนึ่ง
ฮะ
ว่าปุ่นก็ยังเป่านึ่ง
ปูนนี่
อืม
ปูนปูนซีเมนต์ยัง เป่าหนึ่ง
อืม
โอ้เบาลีเพิ่นน่าจะออกไปซื้อปูนเติมเลยพี่น้อง
ส้น
เอาแท้ๆเอาแท้ๆซอยแม่ ซอยแม่ขุดใส่มันเต็มแล้วไว้เดี๋ยวอยู่เฮือนใหม่ <laughs> เสียงเฮียนแล้วบ่
เสียง
เสียงแล้ว
อืม
อ่า
ส้น เจอสรวงรอดแต่หัวเลย
โซนน่ะโซนย้อนน่ะโซนเออโซนย้อนมาซอยแม่ไว้
ได้
ซอยแม่ขุดใส่ในเฮือนมันเต็มไว้ <laughs> สิได้อยู่เฮือนใหม่ได้ ซอยกันยังแล้วไว้เด้ <laughs> ตามภาษาเด็กๆเราพี่น้องเนาะเพิ่นมันเพิ่นก็มาเฮ็ด เพิ่นไปเฮ็ดเพิ่นก็ไปลิ้นเนาะ โอ้เป็นเมืองหินใหญ่เนาะอันนั้นเนาะ
เจ็บมือ
<laughs> ตัวหลังคานี่ ตัวนั้นนี่เขาจะได้เกาะแงบออกมาพี่น้องเนาะเขาจะได้เกาะมาที่นี่ตัวนั้นนี่เขาจะเฮ็ดแปลลงนั่นเนาะ ห้องนี้จะเป็น ห้องที่ว่าบ่อนแต่งอยู่ครัวกินนะพี่น้องแต่ห้องนอนบ่อนอยู่นี่จะเป็นสองห้องทางในเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนแต่งอยู่ครัวกินนะ <laughs> อ่ะสิประมาณนี้เด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ การเข้ามาอัปเดตเบิ่งการสร้างบ้านของสาวที่ในมื้อนี้เนาะ บ่าวอ้วนก็จะได้เอามาตอนมาฝากพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมซ้ำนี้ก่อนเนาะ ไว้มื้อหน้าบ่าวอ้วนก็สิเข้ามาอัปเดตเติมเนาะ ก็สิได้เข้ามาอัปเดตเข้ามาเบิ่งเรื่อยๆนะพ่อแม่พี่น้อง จนกว่าว่าเรือนของสาวที่จะสำเร็จเนาะ มันเป็นหยังนะ ร้อนน่ะ
อืม
เออมันร้อนพี่น้อง เพิ่นเอาไม้จิ้มนี่จิ้มกันขบก มื้อนี้สร้างเขาเจ้าจะบ่มาแล้วมื้อนี้เนาะ
บ่
อืม
มามื้ออื่นติ
มื้ออื่นเขาเจ้าจังสิมา มื้อนี้เขาเจ้าไปหยังก็ซั่น
บ่รู้
บ่ฮู้ <laughs> อืม มื้อนี้น้องก็บกใส่ให้มันเต็มถ้าสร้างเนาะ <laughs> เว้าหยอกซื่อ
ได้เสเดียวยังได้
ฮะ
<laughs> ว่ายังได้เสเดียว
<laughs> ค่อยบกใส่เต็มมื้อใดก็เอาค่อยบกใส่มือละเล็กละน้อยไป บกใส่มือละเล็กละน้อย แท้โอ้จักได้เฮือนไม้น่ะจักอยู่เฮือนไม้น่ะ <laughs> เอาล่ะที่เดี๋ยวนี้อาจจะได้กลับบ้านก่อนเด้อ
โดย
เอาไว้มื้อหน้าอาจยังสิเข้ามาเบิ่งตึม
ไปดีเด้อ
เพราะว่ามื้อนี้สร้างเขาเจ้าก็บ่มาเนาะ ว่าสิมาจักเห็นจักเห็นสร้างน่ะเฮ็ดแหน่นะมื้อนี้น่ะเขาเจ้าสิเฮ็ดแบบใดน่ะเนาะ
โดย
ก็มามื้อนี้ทั้งสร้างเขาเจ้าก็ว่าบ่มาเทื่อมื้อนี้เนาะ เขาเจ้าพักเมื่อยอยู่เนาะเขาเจ้าเมื่อย <laughs> เขาเจ้าพักเมื่อยอยู่แล้วก็มื้ออื่นอ้ายก็ยังสิเข้ามาเบิ่งตึม มื้ออื่นเขาน่าเขาเจ้าน่าจะตัดหลังคาแล้วเนาะ โอเคอ่ะจะได้กลับก่อน โชคดีเด้อ
สุขดี
<laughs>
ไปดีเด้ออาเลย
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับการเข้ามาอัปเดต เบิ่งบ้านสาวที่ บ่าวอ้วนก็จะได้ เข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชม นำกันแต่ส่ำนี้ก่อนเนาะ ไว้มื้อหน้าบ่าวอ้วนก็จะได้เข้ามาอัปเดตเบิ่งตืมเนาะในการสร้างบ้านของสาวที่นะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอามาตอนมาฝากท่านผู้ชมไปซ้ำนี้ก่อนแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปต่อไปว่าจะเป็นคลิปใดได้อยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชม และให้กำลังใจกันต่อไป แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้บ่าวอ้วนก็ได้มาก็คือว่าทางสร้างเขาเจ้าก็บ่มาแด้มื้อนี้เนาะทางสร้างเขาเจ้าก็จะได้เป็น พักเมื่อยนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้ออื่น มื้อต่อไปบ่าวอ้วนก็จะได้เข้ามาอัปเดตในการสร้างบ้านของสาวที่ให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมนำกันเนาะว่าสร้างเขาเจ้าสิเฮ็ดหยังเนาะในขั้นตอนต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือเป็นเสาเป็นหยังนี่เขาเจ้าก็ได้ขึ้นเป็นเทียมห้อยแล้วละอ่ามื้อนี้ สาวที่เพิ่นก็ได้ขุดดินใส่ในเพื่อนถ่าสร้างเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สบายดีพี่น้อง